นี่แหละที่ก๋วยเตี๋ยวปลาเขาเลิกขายไปแล้ว นี่ตัวเอง นี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวทำอย่างดีสุดท้ายก็เลิก ขายอยู่ไหมนะเขาขายไหมไม่ขาย
เหมือน จะเหมือนร้านยังดีๆอยู่เลย
ใช่เพิ่งลงทุนไปไม่ตั้งหลายบาทแล้วสุดท้ายไม่ขายได้ไง เนี่ยมานั่งดูบั้งไฟแบบ แดดเริ่มมานี่ไงเขาจะตั้งซุ้มนี่จะมีพระมีเล่นบั้งไฟนี่โอ้โหตัวเองไม่ต้องห่วง
เล่นพนันด้วยเหรอ
ใช่ ทำไมไม่มีร่มๆให้จอดซุ่มดูบ้างเนี่ย เขาจุดจนถึงค่ำอ่ะ
อืม
จนจะมองแบบ
เออวะ
ว่าไง
ว่ามา ว่ามาทำอะไร
เห็นขึ้นบ้างเดียวเอง